ยาเม็ดคุมกำเนิดเนาะที่เพื่อนนำเสนอไปนะคะ ก็จะมี2ชนิดแบบที่เป็นฮอร์โมนรวมกับแบบที่เป็นฮอร์โมนเดี่ยวนะคะ ถ้าเป็นฮอร์โมนรวม เนาะแบบที่เป็นฮอร์โมนรวมนะคะ จะมีฮอร์โมนเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนอยู่นะคะ ส่วนที่เป็นฮอร์โมนเดี่ยวเนี่ยจะเป็นฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนหรือโปรเจสโตเจนนะคะ เป็นสารสังเคราะห์ของโปรเจสเตอโรนเนาะ กลไกการออกฤทธิ์เมื่อกี้ก็บอกอยู่แล้วนะคะ ถ้าเป็นฮอร์โมนรวมเนาะ ก็จะมีทั้งเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรน ตัวของยาก็จะมีผลในการยับยั้งการทำงานเนาะ โปรเจสเตอโรนกับเอสโตรเจนนะคะ ที่มีปริมาณสูงก็จะไปยับยั้งการทำงานของไฮโปทาลามัสกับต่อมใต้สมองส่วนหน้าที่เราเรียนตอนที่ การเกิดประจำเดือนใช่ไหมคะ แล้วก็กลไกการสร้าง ผนังมดลูก พอเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนมีปริมาณสูง มันก็จะไปยับยั้งการทำงานของไฮโปทาลามัสแล้วก็ต่อมใต้สมองส่วนหน้า ซึ่งเขาจริงๆเขาจะหลั่ง ฮอร์โมน FSH ทีนี้พอเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนมีเขาก็จะไปยับยั้งการหลั่ง FSH กับ LH นะคะ ซึ่งพอเขาไปยับยั้ง LH กับ FSH ก็จะมีผลให้ไม่มีการตกไข่ทำให้เกิดมูก ปากมดลูกมันมีเหนียวข้นเนาะนะคะ ทีนี้ในการใช้ยาเม็ดคุมกำเนิด เนาะทั้งแบบที่1แล้วก็แบบที่2แบบฮอร์โมนรวมแล้วก็ฮอร์โมนเดี่ยวนะคะ ใช้เหมือนกันเลย ก็คือโดยปกติก็จะเริ่มใช้ยาคุมกำเนิดในวันที่1ถึงวันที่5ของรอบประจำเดือนนะคะ ถ้าให้จำง่ายสุดก็คือวันแรกของการมีประจำเดือนก็สามารถเริ่มใช้ยาเม็ดคุมกำเนิดได้เลยเนาะ นะคะ แต่ถ้าเป็นหลังคลอดก็จะเริ่มในสัปดาห์ที่2หรือ6สัปดาห์หลังคลอดก็ได้ นะคะ ถ้าแท้ง ส่วนใหญ่ถ้าแท้งในไตรมาสแรกเนี่ยถ้าจะทานเม็ดยาคุมกำเนิดเขาก็จะให้เริ่มทานได้ทันทีหลังแท้งเลยนะคะ หรือว่าถ้าแท้งในไตรมาสที่2ก็ให้รอสัก2สัปดาห์แล้วก็ค่อยทาน นะคะ ทีนี้ลักษณะของยาเม็ดคุมกำเนิดนะคะ โดยทั่วไปก็จะมี2แบบเนาะที่เราเห็นมีแบบ28เม็ดกับ21เม็ด นะคะ การทานก็คือทานวันละ1เม็ดทุกวันเนาะในเวลาพยายามให้ได้เวลาที่ใกล้เคียงกันหรือเวลาเดิม นะคะในการทานแต่ละวัน ถ้าเป็น28เม็ดก็จะให้ทานติดต่อกันโดยไม่หยุดยานะคะจนครบ28เม็ดพอครบ28เม็ดเราก็จะเริ่มทานแผงใหม่ ไปเรื่อยๆเลยนะคะแต่ถ้าเป็น21เม็ด เนาะถ้าเป็น21เม็ดเมื่อทานหมดเราจะต้องเว้นระยะ เนาะ7วันก่อนถึงจะเริ่มแผงใหม่ นะคะ จริงๆ21เม็ดส่วนใหญ่ก็ถ้าให้ปลอดภัยถ้าเป็นคนขี้ลืมหรืออะไรเนี่ยก็จะทาน28เม็ดแต่เม็ดที่ หลังจากเม็ดที่ 21 ไปเม็ดที่ 22 จนถึงเม็ดที่ 28 เนี่ยก็จะไม่มีฮอร์โมนอยู่แล้วนะคะ บางทีเขาก็จะใส่เป็นพวกเม็ดแป้งหรือวิตามินต่างๆเนี่ยนะคะ แต่ถ้า 21 เม็ดเนี่ยเราจะต้องเว้นระยะไว้ 7 วันแล้วถึงจะเริ่มแผงใหม่ ในการทานนะคะถ้าเริ่มทานครั้งแรกเนาะเริ่มทานยาเม็ดคุมกำเนิดครั้งแรกเราแนะนำให้ทาน ยาเม็ดคุมกำเนิดร่วมกับการคุมกำเนิดด้วยวิธีอื่นๆร่วมด้วยก่อนนะคะสัก2สัปดาห์เช่นการใส่ถุงยางอนามัยเนาะนะคะ <coughs> ทีนี้กรณีลืมกินยาโดยปกติเราต้องกินทุกวันวันละ1เม็ดเนาะส่วนใหญ่ก็จะในเวลาเดิมทุกวันหรือใกล้เคียงกันนะคะในกรณีที่ลืมกินยา1เม็ดเนาะ สมมุติว่าโดยปกติกินก่อนนอนเวลาประมาณ 2 ทุ่มทุกวัน นะคะ สมมติว่าลืมเมื่อคืนลืม 2 ทุ่มตื่นขึ้นมาตอนเช้านึกขึ้นได้ว่าลืมกิน ก็ให้ทานยาทันทีที่นึกขึ้นได้นะคะแล้วก็ เม็ดถัดไปก็ทานเวลา 2 ทุ่มของวันนั้นอีกทีหนึ่งสมมติว่านึกขึ้นได้ตื่นเช้ามา 8 โมงเช้าก็ทาน1เม็ด 8 โมงเช้าแล้วก็อีกเม็ดนึงก็ทานตอน 2 ทุ่มเหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่า ลืมทานตอน 2 ทุ่มเช้าขึ้นมาก็ยังนึกไม่ได้ไปนึกได้อีกทีสักประมาณทุ่มครึ่ง ใกล้ๆจะ 2 ทุ่มถ้านึกขึ้นได้ตอนใกล้ถึงเวลากินเม็ดถัดไป ก็ให้กินเม็ดที่ลืมบวกเม็ดถัดไปได้เลยวันนั้นก็จะกิน2เม็ดตามเวลาปกติ นะคะแล้วก็วันถัดไปที่ 2 ทุ่มก็กินอีก1เม็ดตามเวลาปกติต่อไปเรื่อยๆ แต่ถ้าลืมกินมากกว่า2เม็ดก็ให้หยุดยาแผงนั้นไปเลยนะคะแล้วก็เลือกใช้วิธีการคุมกำเนิดด้วยวิธีอื่นไปก่อนแล้วก็ค่อยรอเริ่มแผงใหม่ นะคะในวันแรกของการมีประจำเดือน ครั้งถัดไปเนาะนะคะอันนี้วิธีการกิน แล้วก็ยาเม็ดมีอีกแบบนึงเมื่อกี้ที่เพื่อนรายงานนำเสนอไปก็คือยาเม็ดคุมกำเนิดแบบฉุกเฉิน เนาะส่วนใหญ่ก็มันก็จะมีแบบ1เม็ดกับแบบ <coughs> 2เม็ดนะคะส่วนใหญ่ที่เราเห็นขายก็จะเป็น2เม็ด ตัวยาเม็ดคุมกำเนิดฉุกเฉินก็คือเขาจะมีโปรเจสเตอโรนสูงเนาะโปรเจสเตอโรนก็อย่างที่บอกเขาจะไปยับยั้ง LH ทำให้ไม่มี LH ก็จะไม่เกิดการตกไข่นะคะแล้วก็ทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกไม่เหมาะแก่การฝังตัวของตัวอ่อนแล้วมูกบริเวณปากมดลูกก็ข้นเหนียวทำให้การที่มูกข้นเหนียวอะค่ะที่ปากมดลูกอะมันจะทำให้อสุจิผ่านเข้ามาได้ยาก นะคะทีนี้เราจะพูดในกรณีที่เป็น2เม็ดเนาะเพราะว่าในปัจจุบันเราจะเห็นแบบ2เม็ด2เม็ดเนี่ยนะคะจะทานเม็ดแรกก็คือให้เร็วที่สุดเนาะแต่ว่าก็ไม่ควรเกิน72ชั่วโมงเพื่อให้ได้ผลดีที่สุดนะคะแล้วก็ทานเม็ดที่2ในอีก12ชั่วโมงถัดมาอันนี้เป็นยาเม็ดคุมกำเนิดฉุกเฉินนะคะ ต่อไปยาฉีดคุมกำเนิดเนาะยาฉีดคุมกำเนิด นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนหรือเป็น โปรเจสโตเจนเป็นสารสังเคราะห์เนาะนะคะแบบเดี่ยว แล้วก็มีฮอร์โมนรวมก็มีนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะฉีดเข้าที่กล้ามเนื้อเนาะกลไกก็คือเวลาฉีดเข้าไปก็ไปยับยั้ง การตกไข่นั่นแหละก็ไปยับยั้ง LH FSH นะคะทำให้ไข่ไม่ตกทำให้โพรงมดลูกไม่เหมาะแก่การฝังตัวของตัวอ่อนทำให้โพรงมดลูกปากมดลูกเหนียวข้นอสุจิผ่านได้ยากนะคะอ่ะแต่อาจจะมีผลข้างเคียงเช่นมีเลือดออกกระปิดกระปอยบ้างน้ำหนักตัวเพิ่มบ้าง นะคะ ส่วนใหญ่มันก็จะมีแบบฉีดแบบ1เดือนใช่ไหมคะแล้วก็3เดือนแต่ที่นิยมฉีดเขาจะนิยมฉีดทุกๆ3เดือนนะคะการฉีดเวลาไปฉีดก็จะฉีดประมาณวันที่5ถึงวันที่5หรือวันที่7เนาะ5ถึง7วันแรกของประจำเดือนนะคะ โดยที่เวลาฉีดไปแล้วเนี่ยยังคุมกำเนิดไม่ได้นะคะหลังฉีดเข็มแรกเนี่ย ต้องงดการมีเพศสัมพันธ์อย่างน้อย10วันเนาะ หรือใช้วิธีคุมกำเนิดด้วยวิธีอื่นๆนะคะร่วมด้วยก่อน ส่วนใหญ่หญิงหลังคลอดเนี่ยจะแนะนำให้ฉีดยาคุมกำเนิดเนาะเนื่องจากว่าฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนตัวนี้ไม่ได้มีผลต่อการให้นมบุตรนะคะเหมาะสำหรับสตรีให้นมบุตรนะคะส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีการฉีดคุมกำเนิดเนาะแล้วก็หรือหญิงที่ต้องการคุมกำเนิดแล้วก็ไม่ได้ทำหมันที่มีอายุ40ปีขึ้นไป ก็จะใช้วิธีการฉีดคุมกำเนิดก็ได้นะคะหลังคลอดฉีดได้ทันทีหรือรอหลังคลอด6สัปดาห์เวลาที่ ส่วนใหญ่หมอจะนัดมาตรวจครรภ์หลังคลอดนะคะ6สัปดาห์หลังคลอดจะนัดมาตรวจอีกทีนึงก็ ให้ฉีดยาคุมกำเนิดได้เลยเนาะ อันนี้เป็นยาไม่คุมกำเนิดหมดแล้วค่ะของยาของกลุ่มที่ผ่านมา เดี๋ยวกลุ่มถัดไป เดี๋ยวนะคะ